พี่เชียร์ขาพี่เป็นอะไรอ่ะดูลงน้ำหนักไม่ได้เลยช่วงนี้พี่วิ่งรู้สึกเจ็บเท้ามากเลยอ่ะไม่รู้เป็นเพราะรองเท้าหรือเปล่า
คุณเคยเจอปัญหานี้ไหม วิ่งแล้วปวดเท้าเจ็บข้อเท้า ไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้อเท้าที่ครับเรามีรองเท้ามาแนะนำนะครับนั่นก็คือ Nike zoom fly ห้า นะครับ รุ่นนี้นะครับบางเบาเหมาะกับการวิ่งลดอาการบาดเจ็บได้ครับ สีสันมีเลือกหลายสีนะครับแต่ผมเลือกเป็นสีนี้นะครับ
ครับแล้วผมก็รู้ว่ารู้สึกว่าบริเวณข้อเท้าของผมมันรองเท้าผมค่อนข้างจะรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีครับทำให้เวลาลงอาจจะแบบมีการงอของขาแล้วก็ส้นครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ครับ สวัสดีครับ
เวลาผมมาวิ่งนะครับ ทุกเช้าหรือว่าตอนเย็นผมรู้สึกปวดข้อเท้ามาก ปัญหาอาจจะเกิดที่รองเท้า โดยส่วนที่ผมเจ็บนะครับจะเป็นช่วงข้อเท้าช่วงหลังเท้า แล้วก็อาจจะเป็นกองหน้ากองหลังเวลาเล่นบอล อาจจะมี
ก็ก็ถ่ายตรงนี้เสร็จเลยมันนะ
ส่วนของคุณสมบัติในส่วนของ Nike zoom fly ห้า ของเรานะครับ คุณสมบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสามารถรับแรงกระแทกได้ดีนะครับสามารถทำให้ลดป้องป้องกันอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้อเข่าข้อเข่าข้อเท้าหรือว่าจะเป็นหลังล่างได้เช่นกันนะครับ ส่วนที่สองนะครับน้ำหนักเบานะครับ ลดความเมื่อยล้าระหว่างการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายได้นะครับ เหมาะกับการวิ่งทั้งระยะสั้นและระยะไกลเลยนะครับ สามนะครับระบายอากาศได้ดีครับใช้วัตถุที่เป็นวัสดุที่เป็นตาข่ายนะครับ ช่วยทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีลดอาการลดกลิ่นอับได้ครับ สี่นะครับ วัสดุยึดเกาะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการกันลื่นหรือว่าวิ่งในสถานที่ที่มีพื้นเรียบมากๆนะครับ และออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเทรลวิ่งถนนหรือว่าการวิ่งระยะไกลนะครับ ตอบโจทย์ทุกคนครับ
ก็หลังจากที่ผมได้สั่งซื้อมาแล้วก็เอามาลองใช้ที่สนามเป็นจำนวนหนึ่งเดือนครับก็รู้สึกว่ารองเท้าค่อนข้างจะดีแล้วก็มีรูปทรงที่ดีแล้ว save ข้อเท้ามากขึ้นครับ แล้วก็ทำให้ผมไม่ปวดเท้าระหว่างวิ่ง แล้วก็ช่วยเพิ่มระยะเวลาในการวิ่งมากขึ้นครับเนื่องจากไม่มีอาการปวดครับ ผมครับ
ผมได้ทดลองใช้มาประมาณหนึ่งเดือน รู้สึกว่าอาการบาดเจ็บลดน้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลยสามารถวิ่งได้ในระยะที่นานขึ้นแล้วก็ไกลขึ้น ความรู้สึกในการใส่รู้สึกนุ่มสบายเบาและรู้สึก save ข้อเท้ามากขึ้น อาการบาดเจ็บแทบไม่มีเลยครับผมขอแนะนำว่าเป็นรองเท้าที่ดีจริงๆครับผม
โดยช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของทาง Nike ได้เลยนะครับผมหรือหรือสามารถซื้อได้ทางร้านขายสินค้าอุปกรณ์กีฬาชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับผม โดยจะซื้อผ่านนี่ นี่ นี่
ก็อย่าลืมมาซื้อสินค้าของพวกเรานะครับทั้งใส่สบายนุ่มและป้องกันอาการบาดเจ็บได้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอยติดตามพวกเราไปด้วยนะครับ เราจะมีสินค้าใหม่ๆดีๆมาแนะนำแบบนี้อีกเยอะนะครับ